วุฒิ อัษฎาวุธมรสุมครอบครัวติดหนี้หลายล้านเปิดใจทำไมเลี้ยงเป็นลูกสาวห้าวค่ะเตรียมฟังคำตอบวุฒิ อัษฎาวุธเมื่อถูกตั้งคำถามทำไมถึงเลี้ยงลูกสาวให้เป็นสาวห้าวและน้องสิงห์เผยอยู่ในด้อมพี่อ้อยพี่ฉอดพร้อมคำถามที่อยากจะปรึกษาพีๆเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show วุฒิ อัษฎาวุธได้เปิดใจหัวอกคนเป็นพ่อในฐานะที่เคยอยู่ในวงการมาก่อนแอบห่วงลูกสาวสิงห์เหลืองสุนทรจะรับมือกับการเป็นคนดังได้ไหมยังไม่ทันไรก็โดนดราม่าชนะการประกวดเพราะใช้เส้นสายของพ่อลูกสาวฮอตจนพ่อหวงพ่อวุฒิจะทำอย่างไรเมื่อมีคนมาจีบน้องสิงห์ซึ่งหน้าครอบครัวก็ต้องแบกหนี้หลักล้านจากวิกฤตโควิดวุฒิ อัษฎาวุธพาครอบครัวผ่านมรสุมชีวิตช่วงนั้นมาได้อย่างไรเมื่อถูกตั้งคำถามทำไมถึงเลี้ยงลูกเป็นสาวห้าวเตรียมฟังคำตอบของพ่อวุฒิด้านน้องสิงห์เปิดใจอยู่ได้ไม่ได้แน่ๆถ้าไม่มีพ่อแม้จะเป็นคนเข้มแข็งแต่ก็เป็นคนเสียน้ำตาได้ง่ายถ้าเป็นเรื่องครอบครัวล่าสุดน้องไปได้รางวัลชนะเลิศ Thailand School Star 2024 ซึ่งคุณพ่อเองก็แอบห่วงนิดหน่อยว่าถ้าลูกเป็นคนดังแล้วลูกจะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้ไหมในฐานะที่เป็นคุณพ่ออยู่ในวงการมาก่อนวุฒิ อัษฎาวุธบอกว่าพอประกาศผลว่าสิงห์เหลืองสุนทรในใจอีกหนึ่งใจก็ดีใจไหมดีใจแต่อีกใจก็สบถเวรแล้วคำถามนี้คุณพ่อต้องอยู่นิ่งๆเวลาที่น้องสิงห์เริ่มเป็นไวรัลและมีคนเข้ามาจีบเยอะในตอนนั้นหนูก็ไปตึกแดงกับพ่อเห็นเขาตั้งแต่แรกแล้วว่ามีคนมองอยู่แต่เราไม่ได้สนใจก็เดินมาบอกว่าขอ IG ได้ไหมเมื่อกี้เห็นแม่ยืนอยู่เลยไม่กล้าขอแต่ตอนที่เขาเดินมานั้นมีทั้งแม่และก็พ่ออยู่ ชีวิตของวุฒิเองก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับเส้นที่รู้สึกว่าชีวิตมันโหดเหมือนกับเรานะวุฒิบอกว่าก็แย่เลยครับในช่วงนั้นเป็นเหมือนกันหมดเลยโดยเฉพาะวงการบันเทิงละครถ่ายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องแบกภาระนั่นคือสิ่งที่เสียใจมากที่สุดครับต้องลงไปลดเงินจากที่เขาต้องได้จาก 100% เป็น 50% ในตอนนั้นต้องขายรถ ขายที่เป็นภาระหนี้หลักหลายล้านบาทมีค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเกือบล้านน้องสิงห์คิดว่ามีอะไรที่เหมือนคุณพ่อบ้างก็น่าจะหน้ามั้งคะเขาเป็นพ่อเป็นคนสอนมาแอตติจูดในหลายๆเรื่องก็น่าจะคล้ายกันการแต่งตัวก็แอบมองอบมาบ้างชอบใส่เสื้อของป๊ากับแม่ไปใส่หนูชอบการแต่งตัวของพี่เจฟซาเตอร์มากเลยค่ะในตัวน้องสิงห์เป็นสาวเท่ก็เลยเป็นภาพที่กลับมาหาคุณพ่อมันมีเรื่องคำถามว่าคุณวุฒิรู้สึกอย่างไรกับคำที่บอกว่าคุณพ่อคนนี้สอนให้ลูกนั้นเป็นสาวห้าวก็อย่างที่บอกว่ามีความห้าวก็เหมือนมีความหวานอยู่ในตัวเองเราก็เลยเฉยๆกับการที่มีคนมาตัดสินจากสิ่งที่เห็นเขาจากภายนอก ซึ่งเห็นดูหนักแน่นเข้มแข็งขนาดนี้เป็นคนน้ำตาไหลง่ายเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ซึ่งถ้าเกิดขึ้นกับเราในภาพนั้นขึ้นมาจริงๆ ก็น่าจะอยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งคนนี้เป็นหนึ่งในด้อมของพี่อ้อยพี่ฉอด ในตอนนี้ก็เห็นตามโซเชียลมีเดียเวลาไปโรงเรียนต่างๆ แสดงว่าน้องสิงห์มีเรื่องปรึกษาได้ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเป็นเพื่อนติดแฟนควรทำยังไง วัยหนึ่งก็จะทุกข์เรื่องหนึ่ง พอถึงอีกวัยหนึ่งก็จะทุกข์อีกเรื่องหนึ่ง ก็ถ้าจะบอกว่าต้องทำอย่างไรเอาง่ายๆเลยค่ะ คงต้องทำใจ เพราะเพื่อนหนูหาง่าย ผู้ชายหายากจะตายแล้วค่ะ ซึ่งสามารถติดตามความน่ารักของครอบครัวเหลืองสุนทรได้ในรายการ Club Friday Show วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 11 นาฬิกาทางช่องวัน 31 ค่ะ